ตุ่นน้อยตื่นตัว ตอนแผนที่เสี่ยงภัย เอ๊ะ ตุ่นน้อยหายไปไหนเนี่ย นัดพวกเราให้มาเจอที่ตลาดแต่เช้าเลย แต่ตัวเองยังไม่มาซะอย่างนั้นน่ะ นั่นน่ะสิ หรือจะเบี้ยวนัดพวกเราซะแล้วล่ะเนี่ย หรือว่าตุ่นน้อยจะหลงทางอ่ะ เพิ่งมาอยู่ที่นี่ใหม่ๆ อาจจะไม่รู้เส้นทางก็ได้ อาจจะเป็นได้นะ งั้นพวกเราไปตามหาตุ่นน้อยกันดีกว่า อยู่ไหนอยู่ไหนนะ อะนั่นไงตุ่นน้อย ตุ่นน้อย พวกเราอยู่นี่ เออ นึกว่าจะหาเพื่อนๆไม่เจอซะแล้วสิ หลงทางเหรอตุ่นน้อย ใช่แล้ว ตุ่นน้อยไม่มีแผนที่อ่ะ ก็เลยหาตลาดไม่เจอนะสิ ตลาดก็อยู่ไม่ไกลจากโรงเรียนเราหรอกตุ่นน้อย งั้น ถ้าเดินจากตลาดไปถึงโรงเรียนน่ะ ตุ่นน้อยต้องไปยังไงเหรอ ง่ายจะตายไป ก็เดินจากทางเข้าตลาด ข้ามสะพาน แล้วตรงออกไปอีกประมาณ1 กิโลเมตรก็ถึงแล้ว จริงสิ หมู่บ้านเรามีแผนที่ไหมอ่ะ ตุ่นน้อยอยากรู้ว่าหมู่บ้านของเราอ่ะมีที่ไหนที่เป็นสถานที่สำคัญ และไปได้ทางไหนบ้างน่ะ มีสิ ตุ่นน้อยเปิดแท็บเล็ตดูเลยจ้า นี่ตลาด นี่สะพานข้ามฝั่ง วัด โรงเรียน อนามัย แล้วก็บ้านผู้ใหญ่บ้าน แล้วตุ่นน้อยจะอยากรู้ตำแหน่งสถานที่ต่างๆในหมู่บ้านไปทำไมกันเหรอ ก็การรู้จักที่ตั้งของสถานที่ต่างๆในหมู่บ้าน จะทำให้เรารอดพ้นจากภัยพิบัติที่เกิดขึ้นนะสิ เราจะรู้ว่าตรงไหนเป็นจุดเสี่ยง อย่างเมื่อปีก่อนตลาดเคยโดนน้ำท่วมเพราะอยู่ติดแม่น้ำ เราเลยต้องระวัง เผื่อว่าน้ำจะท่วมอีก จะได้เตรียมทางหนีทีไล่ว่าย้ายไปอยู่ตรงไหนถึงจะปลอดภัย และง่ายต่อการขอความช่วยเหลือยังไงล่ะ แผนที่สำคัญอย่างนี้นี่เอง งั้นอีกหน่อยเราต้องพกแผนที่ไว้บ้างแล้วล่ะ <laughs>